สวัสดีครับ วันนี้จะมาลงดันนะครับ ดันใหม่ครับ ดัน Songkran นะครับ แต่ว่าเราจะไปคนเดียวนะครับ จะลองดูนะครับว่าโซโล่มันจะไหวไหมนะครับ เพราะว่าไม่อยากแบ่งของกับคนอื่นนะครับ คุยกับนางเงือกสาวนะครับ สตาร์ฟิช เปิดดันนะครับ มันก็จะมีวงกลมดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คุยเข้าไปเลยนะครับ มีอะไรน่ากลัวรออยู่นะครับ เข้าไปดูนะครับ มันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับ นี่ผมจะบัฟเต็มที่เลยนะครับ AB ยาเอจิ ยาอิน ยาเด็ก ยาลักซิบนะครับ แล้วก็เร่งเขียวใบ AB นะครับ กดให้ครบนะครับ ก็จะได้ Attack Speed นะครับ 189 นะครับ เพราะผมลืมที่ฟักไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ มันก็เลยไม่ได้ 190 นะครับ เข้ามาตัวแรกที่เจอนะครับ Ancient Swordfish นะครับ ถึกมากครับ ยิงเข้าหนึ่ง ยิงยังไงก็เข้าหนึ่งนะครับ แต่ว่านกมันจิกเข้านะครับ 3,400 ยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตายนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาลุยดันกันนะครับ โอ้เลือดเยอะอยู่นะครับ ยิงนานแล้ว ดันนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือมาสะสมหนวดปลาหมึก แล้วก็ลูกบอลที่เป็นหมึกนะครับ 2 อัน 2 ชนิดนี้สะสมไว้ไปแลกแหวนนะครับ แหวนมาใหม่ ออสเตตัส 2 แล้วก็ออฟได้นะครับ ของดีครับ น่าจะดีสุดแล้วแหละในยุคนี้นะครับ ถ้าไม่มีของดีกว่านี้มาตบอีกทีหนึ่งนะครับ และที่สำคัญมันฟรีครับ เราเข้าดันมาสะสมของเข้าไปแลกเอานะครับ ถ้าเจอตัวถึกๆแบบนี้เยอะๆแล้วก็ลูกธนูไม่พอแน่นอน โอเคครับล่วงไปหนึ่งนะครับอ๋อนี่ไงครับอิงบอลนะครับอิงบอลแล้วก็เฟสออกโทปัสเลขนะครับ ได้มาแล้วนะครับอย่างละอันครับหน้าประตูเลย ครับยังไง Attack Speed มันก็ไม่ถึงนะครับลืมที่ฟักไข่ ใส่อาบาดีกว่านะครับจะยิงแรงขึ้นหน่อย แต่ว่าผมลืม ทำลูกธนูลมนะครับ ไม่เป็นไรใส่ธนูเงินยิงไปก็ได้นะครับ เอาธนูเงินมายิงปลา มีปลาหมึก แล้วก็มี merman นะครับ ไอ octopus henchman นะครับ henchman ประมาณนี้ ตัวเล็กๆเหมือนไม่ได้ค่อยเก่งนะครับยิงแป๊บเดียวก็ตาย merman ก็ merman ธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าโดนลุมก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ลดเกือบครึ่งหลอดแล้วครับ มาคนเดียวก็ค่อยๆย่องค่อยๆยิงแล้วกันนะ ไม่อยากเปรี้ยวมากเดี๋ยวจะร่วง ประมาทไม่ได้นะครับ hunter เลือดน้อยนะครับ ยิงเร็วยิงแรงแต่เลือดน้อยครับ Attack Speed หายไป1 Attack Speed หายไป1 AB หมดนะครับ ค่อยๆย่องไปครับ นี่ผมใส่เซตฮันนะครับของก็ประมาณนี้ครับ การ์ดเซตฮันของสำคัญก็คือปากนกนี่แหละครับขาดไม่ได้ โอ้โห ถึงมันจะตีเบานะครับแต่ถ้าโดนลุมมันก็เจ็บอยู่นะครับ บางทีเราไปเหยียบจุดเกิดมันเกิดขึ้นมาทีละเยอะนะครับ โอ้โห โดนรัวๆตาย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  เกือบตาย มัน ประมาทไม่ได้นะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ โผล่มา 5-6 ตัวก็เจ็บเหมือนกันนะครับ กดใบ AB ก็เป็น189แล้วครับ เอาไว้ตรงไหนเผื่อมีใครอยากดูของนะครับ ก็มีหมวกก้นตายครับมายากลกระต่าย นะครับ แล้วก็หูไว ปากนกนะครับบวก AG 1ด้วยนะครับ ไทย ใส่การ์ดอโนเลียนนะครับ แล้วก็ บวก7อาบ้านะครับ ใส่ cruiser กับ archer skeleton นะครับ เพราะมันราคาเท่าๆกับ บวก5กักคุงนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะแรงกว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีก ใส่แมงปอนะครับ Dragon Tail off attack delay นะครับ รองเท้าก็ merman นะครับ ประดับข้างหนึ่งก็เป็น alligator นะครับฟิก เป็นครบเซตนะครับยิงแรงครับ แต่จริงๆสายนกเขาไม่ใส่กันแบบนี้นะครับ ใส่ไม่เหมือนคนอื่น ยิงไปเรื่อย มาเจอ ออกโทปัสเลขนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเลือดเยอะอยู่นะครับ ยิงแล้วเลือดมันไม่ค่อยลด ดันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มี merman มีปลาหมึกตัวเล็ก ก็ค่อยๆยิง ค่อยๆเคลียร์มานะฮะ ผมว่าน่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าเปลืองลูกธนูนะครับ พกมาเยอะๆนะครับ พกลูกธนูมาเยอะๆ ผมพกมา 11 ห่อนะครับ มา มันจะพอไหมนะครับ 5,000 กว่าลูก ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มลูกธนูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะยิงไม่พอครับ กดไว้ 2,000 ลูกเลยครับ โอเคนะครับ ได้เฟสออกโทปัสมาอีก1อันนะครับ จบแล้วครับ ห้องหนึ่ง ห้องซ้ายจบแล้วครับ ไปห้องขวาครับ ห้องขวาก็ มอนตัวเดิมนะครับ มอนตัวเดิม ปลาหมึกตัวเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ไฮด้า มีไฮด้าด้วย เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีตัว Ancient Swordfish นะครับ ห้องนี้ ถอยๆหน่อย หลบๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า ประมาณไม่ได้นะครับ โดนลุมไม่ได้ มาคนเดียวไม่มีใครชุบนะครับ ค่อยๆย่อง ค่อยๆยิงไปนะครับ เราเป็น hunter เราต้องไม่เปรี้ยวนะ <laughs> ค่อยๆไป มันก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ตัวเดียวกันนะครับ มันน่าจะสร้างหลายห้องเฉยๆ โอ้มีตัวเลือดเยอะอยู่ครับห้องนี้ มันเป็นปลาหมึกแทนนะครับ โอ้มีฮิวด้วยฮิวให้เพื่อนได้ด้วย อ๋อชื่อมันเหมือนกับตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามันเป็นปลาหมึกแบบ เขาเรียกอะไรหมึกกล้วยนะตัวแบบนี้มันไม่ใช่หมึกยักษ์ครับ Henchman Octopus Henchman แต่ว่าไม่ถึงเท่าตัว Ancient Swordfish นะครับ ตายง่ายกว่านะครับ ยิงแป๊บเดียว ก็มีม้าน้ำนะครับม้าน้ำไฮด้า น้ำไฮด้าปลาหมึก ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ นี่สายนกต้องมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ คอสตูมปีกนะครับ ออฟแอทแทกสปีด1อันนี้สำคัญมากนะครับ บวก1เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ โอ้เจอหนวดปลาหมึกอีกแล้วครับน่าจะจบห้องมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรครับเคลียร์มอนธรรมดาทั่วไปนะครับ เหมือนกันกับห้องแรกนะครับไม่ต่างกัน ถ้าพกลูกธนูลมมาจะยิงแรงกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ลูกธนูปลาผีมายิงปลา <laughs> มันจะตายไหมเนี่ย ถ้าไม่มีนกช่วยเนี่ยน่าจะนานนะครับ สำคัญนะครับฮันสายนกเนี่ยต้องมีนะครับตัวเนี้ย ยิงแรงขึ้น3เท่านะครับทำให้นกออกบ่อยขึ้นด้วยนะครับ นี่รักแค่60ยังแทบจะไม่กลับนะครับไปไปบินไปบินไปบินมาอย่างนั้นแหละฮะ แทบจะไม่เกาะอะไรเลย โอเค จบห้องที่2ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไป ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ไป ซ้ายล่าง ซ้ายล่างก็เหมือนเดิมนะครับปลาหมึกตัวเล็กเหมือนเดิม ก็ค่อยๆย่องค่อยๆเคลียร์ไปครับ เหมือนเดิมนะครับ ระวังโดนลุมนะค่อยๆตีไป ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ Safety first นะฮะ มีซอสฟิตธรรมดานะครับ <laughs> เขาก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะครับ ชั้นนี้นะครับ AB หมด ใบ AB ได้มาจากไข่เกลือเยอะนะครับ เหลือเฟือครับ ใบ AB ไทย Attack Speed พวกนี้ ใบเปิดคาฟ้าแบบนี้ได้เยอะมากนะ เอาไก่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 นะครับโอ้โหตะวันล่วงล่วง <laughs> ยังอยู่นะครับยังอยู่ <laughs> ตายมานี่ฮา <laughs> จริงๆโทเค็นก็มีเยอะอยู่แล้ว อาจจะมี100 กว่า 200แล้วนะ แต่ไม่อยากตายครับเสียดายนะครับ ดูถูกไม่ได้นะครับเห็นปลาอ่อนๆแบบนี้ยิง water ball แรงเหมือนกันนะครับ เหลือ 5,000 กว่าเกือบร่วง ถ้าปั๊มไว้ไม่ทันเมื่อกี้ก็อาจจะร่วงนะครับ น่าจะใกล้สุดห้องแล้วมั้งครับมาไกลแล้ว น่าจะอยู่มุมข้างหน้าเป็นหนวดปลาหมึกอีกอันหนึ่ง ถึงแล้ว ยิงไกลๆหน่อย ไม่รู้ว่ามันตีเราได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า hunter มันยิงฟรีนะครับ สบายครับห้องที่3ก็สบายเกือบตายนิดนึง <laughs> สบายแต่เกือบตาย จิกมันเข้าไปลูกจิกมันเข้าไปอย่าบินกลับมาบินไป นะครับลัก60นะครับยังออกบ่อยขนาดนี้ ถ้าคนเขาที่เขาเล่นลัก75 80น่าจะออกบ่อยมากๆนะครับ มันจะบินไม่กลับเลยแหละ นี่ก็ไม่ค่อยกลับแล้วไปบินกลับมายังไม่ถึงก็ไปใหม่นะครับ โอเคนะครับ ได้มาอีกอันนึงนะครับเฟสออคโทปัสเนี่ยนะครับ ไปห้องที่4นะครับ ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงสุดจอนะครับ safe safe หน่อย ไว้หมดแล้วนะครับ ไว้หมด ก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ปลาหมึกเหมือนเดิมนะครับปลาหมึกตัวเล็กๆ พอมีเฟนครับมีเฟน มันเอามอนของบาบิลันนะครับมา แต่ปลาหมึกเนี่ยมาจากไหนไม่รู้นะครับตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ มอนกิจกรรมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกง่ายๆยังไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตายตายบอกเลยร่วง <laughs> โอ้โหฝูงใหญ่มาก <laughs> ถอยไปตั้งหลักก่อนนะ <laughs> กับล่วง <laughs> กับล่วง เป็น hunter นะอย่าสดนะครับ <laughs> โดนลุม3ตัวนี่ยังหลบได้ครับตัวที่4ที่5มานี่โดนรัวๆนะครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องดีกว่านะครับ safe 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 play safe เกือบร่วงไป3รอบแล้ว <laughs> น่าจะใกล้สุดห้องแล้วนะครับ เฟนยิงเฟนนะครับ ไฮด้าก็มีไม่มีตกการ์ดสักใบนะครับ มา10กว่านาทีจะ20นาทีแล้วนะครับยังเคลียร์ห้องที่4ไม่จบนะครับ ลงคนเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้วถอยหน่อย <laughs> ไม่รู้นะครับว่ามันยิงเราคืนได้หรือเปล่าแต่ถอยดีกว่า ยิงฟรีได้เปรียบนะครับ กดลูกธนูเพิ่มนะครับ 2,000 ลูก ยิงเข้าไป ห้องที่4แล้วนะครับเราจะไปเจอบอสห้องที่5นะครับห้องข้างบนนะครับ เคลียร์หนวดปลาหมึกอันนี้ก่อน แต่ หนวดอันเนี้ยมันจะไล่เราออกจากห้องนะครับไม่เราจะไม่ได้เก็บของนะครับ ผมเคยกลับเข้ามาใหม่ มันมีปลาโหดๆอยู่ด้วยก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> ไม่กลับดีกว่า ไปยิงบอสเลยนะ ห้องนี้ไม่รู้มัน ตั้งใจหรือยังไงไม่รู้นะครับ แต่มันมีตัวโหดๆขวางอยู่กว่าจะวิ่งมาถึงมันคงละลายไปแล้วแหละ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงไม่แรงแต่นกแรงนะครับ จิกเอาจิกเอาจะกลับมาบินไปบินไป โอเคนะครับมันตกของตกอะไรอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไล่เราออกมาฮะ ขึ้นบนนะครับทีนี้ขึ้นบนตรงกลาง ไปตบลูกพี่มันนะครับตัวใหญ่สุด <laughs> บอกเลยนะครับ อย่าไปใกล้มันนะครับ <laughs> ยิงสุดจอ รอบนี้ผมลืมของนะครับ ลืมที่ฟักไข่ มัน Attack Speed 189 มันจะเดินได้นะครับ ตอน 190 นี่ยิงฟรีเลยครับ ระวังระวังหน่อย <laughs> save ชีวิตนะ ยิงสุดสุดจอ ยิงมุมมุมจอครับ ค่อยๆย่อง แล้วมันบั๊กจอเรื่อยนะครับ บางทีมันเหมือนมันเข้ามาใกล้ แต่จริงๆมันยังไม่เข้ามานะครับ เราต้อง play safe นิดนึงนะครับ เลือดก็เหมือนไม่เยอะมากนะครับ หาจังหวะยิงดีๆ 6-7 รอบก็น่าจะตายนะครับ เนี่ยมันเหมือนบั๊ก มันบั๊กจอเหมือนมันอยู่ใกล้ แต่พอเดินมามันหายไปแล้วมันไปอยู่โน่น มันเหมือนจะไม่เก่งนะครับ เพราะว่าเรายิงฟรีนะครับ แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับ โดนเวทแต่ละเวทเนี่ยทีละหลายพันนะครับ ทีเดียวร่วงนะครับ เลือด 5,000 เนี่ย ตอนลงรอบแรกโดนมาเยอะ <laughs> โดนมาเยอะ มีประสบการณ์แล้วนะครับ วันนี้รอบที่3แล้วครับ แต่รอบนี้จะยากหน่อย Attack Speed มันไม่190นะครับ มันเดินได้ ปกติมันต้องฮิตล็อก190มันจะไม่เดินนะครับ นะครับใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว มันบอกว่าพอแล้วถอยไปนะครับ <laughs> เราถอยอยู่แล้วเราอยู่ใกล้ๆนะครับ <laughs> ยิงฟรีครับยิงฟรีลูกหมาป่าเป็นเพื่อนกันกับเมา Cri นะครับ เราจะไม่ยอมโดน damage นะครับ มันมาใกล้เราก็วิ่งหนีนะครับ เฮ้ย เนี่ยมันบั๊กจอครับ จริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไล่ตอมกัดใส่ไข่ไม่โดนล็อก ไล่ไปเลย ไล่ไปเลย รอบนี้น่าจะเกือบตายมั้ง มา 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 มันบอกว่าข้ามาได้ไกลที่สุดเท่านี้แหละนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็วิ่งหนี <laughs> สุดจอแล้วครับ รอบนี้น่าจะอยู่ น่าจะตายแล้วแหละ โอเคนะครับตายแล้ว ได้หมึกมา2อันนะครับ หมึกกี่อันเนี่ย หมึก3นะครับหนวด3นะครับยังได้อย่างละ3เลยครับบอส โอเคนะครับ ถอดคอสตูมบอกรอก็เดิมเยอะนะครับ <laughs> คอสตูมขี้เหร่ ไอ้หมวก มายากลกระต่ายครับปีกสวยกว่าครับปากนกก็สวยกว่า โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ในที่สุดเราก็โซโล่ได้แบบไม่ตายนะครับใช้เวลาประมาณ25นาทีนะครับ ต่อรอบ3รอบจะแลกแหวนได้1วงนะครับ ถ้าไปออฟแล้วมันแตกก็มาลงใหม่อีก3รอบนะครับ <laughs> ขอบคุณที่ ติดตามนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม